สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มือใหม่หัดเขียนนะคะ บอกเลยนะคะว่าการเขียนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยที่ช่วยให้เรานะพัฒนาตัวเองได้เร็วแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว หลายคนอาจจะคิดว่าการเขียนเป็นเรื่องเสียเวลานะคะ บางคนอาจจะคิดว่าการเขียนต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายไหนจะสมุดไหนจะปากกาและหลายๆคนนะอาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วการเขียนมันก็น่าสนใจนะ แต่ฉันเป็นคนเขียนไม่สวยเลยอะเขียนแล้วดูไม่ได้เลยอะไม่อยากจะเปิดดูหรือไม่อยากจะให้ใครเห็นสมุดเล่มนี้เลยนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาเลย มันเป็นเพียงข้ออ้างค่ะ ข้ออ้างที่จะทำให้คุณไม่ลงมือทำซึ่งมันเป็นกับทั้งชีวิตของคุณเลยนะ ลองสังเกตดีๆนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณคิดแบบนี้นะคะ จะผิดอาจจะแค่คุณนะคะ ไม่รู้ว่าเหตุผลของการเขียนคืออะไร และผลลัพธ์หรือผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการเขียนสามเหตุผลที่จะทำให้คุณนะคะ เริ่มลงมือเขียนได้สักที ถึงวันนี้จะเป็นมือใหม่หัดเขียนนะ แต่ทุกการเขียนของคุณจะมีประโยชน์มากๆนะคะ เหตุผลที่หนึ่งนะคะ คนส่วนใหญ่นะจดโน้ตค่ะเพื่อช่วยจำใครเป็นคนขี้ลืมบ้างคะ กันก็เคยเป็นคนขี้ลืมนะคะ เวลาที่เราอยากทำอะไรเราได้แต่คิดไว้ในหัวค่ะ และเราไม่ได้จดหรือเขียนมันออกมาให้ตาช่วยจดจำเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถลืมสิ่งสิ่งนั้นได้ ใครเคยเป็นบ้างคะลืมวันเกิดของคนที่เรารัก เออลืมวันสำคัญต่างๆ หรือลืมงานอีเวนต์สำคัญที่ถ้าไม่มีเรางานอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยก็ได้ วิธีการเขียนง่ายๆค่ะ คุณสามารถจดในอะไรก็ได้ จะสมุดเล่มเล็กๆ หรือกระดาษโน้ตที่คุณสามารถพกหรือเห็นได้ตลอดเวลา เหตุผลที่สองนะก็คือคนส่วนใหญ่มักเขียนเพื่อที่จะทำเป้าหมายในชีวิตให้สำเร็จค่ะ การเขียนเพื่อทำเป้าหมายในชีวิตให้สำเร็จก็จะเป็นลักษณะของการเขียนคล้ายๆกับการทำ planner ค่ะทำ planner วางแผนออกมาค่ะว่าอยากจะทำสิ่งไหนนะคะ มนุษย์ส่วนใหญ่เป็นคนชอบสร้างทุกคนว่าจริงไหมคะ จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราได้เห็นชีวิตตัวเองหรือได้เขียนชีวิตตัวเองลงไปด้วยมือของเราเอง คนเหล่านี้ก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปที่ไม่ได้มีการเขียนหรือวางแผนเลย และข้อสามนะคะ เหตุผลข้อสุดท้ายนี้ดีมากๆ และเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ นั่นก็คือการเขียนเพื่อจัดระเบียบชีวิตของตัวคุณเองค่ะ ในชีวิตเราเนี่ยมันมีเรื่องมากมายเลยที่เราจะต้องทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตการพัฒนาตัวความสัมพันธ์ความรักค่ะ การเรียนรู้ค่ะ การเงินการงาน การบริจาคและการนั่งสมาธิ มันมีเรื่องราวมากมายหลายอย่าง จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้คุณสามารถจัดระเบียบโดยการเขียนทั้งหมดนะคะ เพื่อจัดการนะคะ จัดทำให้เป็นระบบนะคะ ให้เราเห็นว่าในแต่ละด้านที่เราอยากที่จะให้มันพัฒนาขึ้นอย่างของกันนะคะ กันก็จะมีสมุดหนึ่งเล่มค่ะ ที่จดนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไร อันนี้กันให้ดูนะคะ กันก็จะชอบเป็นสีสมุดหนึ่งเล่มแล้วก็ปากกาหนึ่งแท่งค่ะ แค่นี้ค่ะ กันก็สามารถจดทุกอย่างในชีวิตแล้วก็จัดระเบียบชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นมากๆเลย เห็นไหม เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะเริ่มหัดเขียนนะคะ ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้โค้ชกันด้วย แล้วก็ติดตามได้ที่เพจโค้ชกันต์ Bujoexpert นะคะ กันก็จะมาให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนตลอดตลอดสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ